ไปไหนเนี่ย
นะไปไหนก็ได้โตแล้ว
ไปไหน เฮ้ยแฮชแท็กไปไหนก็ได้ตัวแล้ว
นี่ไง ทำงานนี่นี่ดูดิ
อุ้ย
ทำงาน
เจ๊ครับ เราทำไปไหนครับ
ไปบุรีรัมย์
อ่า
กูเดินข้างนอกกูเดินข้างในอย่างงี้
แล้วเดินยังไงถ่ายสวยๆไง
อ๋อดอลลี่เหรอ
แบบมันใหญ่มากเลยนะพี่เนาะดูดิ
อะไรใหญ่
เนี่ย
ตัวเจ๊
เข้ามาเรียบร้อยจ้ะกับเมกะสโตร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปราสาทสายฟ้าแชมป์ไทยลีกที่เยอะแยะที่สุดนี่ตัวนี้เอ้ยตัวนี้สวย ชอบตัวนี้สวย
เป็นเหมือนทรงผู้หญิงเนาะอันนี้
นี่เป็น Junior JXL ก็คือของเด็กไซส์ XL ราคามันก็จะอยู่ประมาณ 600-700 บาทมันก็จะสามารถเข้าถึงได้แล้วก็ต้องบอกว่าพี่น้องที่เนี่ยเขาก็ซื้อใส่กันเป็นปกติเนี่ยดูดิ740 บาทเสื้อก่อนลงใส่เอ้ยสวยว่ะ ต้องโดนคือ pattern เสื้อเหมือนกันทุกปีเป็นคอปกเขาเลยใส่ประจำวันได้ใส่ติดต่อราชการได้ใส่แล้วเป็นเสื้อสุภาพอะที่นี่นะที่บุรีรัมย์นะทำไงนะ
มันมีวิธีวัดเสื้อ
อ๋อนี่ไงเขาดูเลขนี่ไง
ไม่มันไม่ชัวร์เขาจะให้ทาบเนี่ย แล้วก็ดูรอยถ้ารอยมันจะเกินนะจังหวะกระแทกอ่ะแล้วก็บอกเขา
ถ้ามันหักเขาจะว่าอะไรไหมครับพี่
ไม่อ๋อถ้าหัก
แสดงว่าอกพี่อะอกพี่หักอะเป็นอะไรไหม
เฮ้ยอกไม่หักเขามีความรักดีอยู่
ไม่ใช่จังหวะกระแทก
เอ้า
เนี่ยแล้วก็คอนเทนต์ก็ลงช่องมึงไงกูไม่ได้ซีดีแล้ว
เหรอ
เออตลอด
มึงคิดว่าเศรษฐกิจดีเหรอ เอาอกกระแทกป้ายนี่มึงก็ดีใช่ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปใช้กับช่อง
โอเค
โอเค
เดี๋ยวแจ๊บส่งซูนให้มันด้วย
แน่นอนจริง
มาดู Wall of Fame ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยนี่คือทางเข้าไปสู่ห้องแต่งตัวห้องสื่อแล้วก็ลงสู่สนามอันนี้คือจำนวนแชมป์ที่เขาได้นี่ล่าสุดใส่ไปเรียบร้อย9สมัยไทยลีกลีกคัพเอฟเอคัพอะไรก็ว่ากันไปก็เลยเป็น moment ของบุรีรัมย์ตั้งแต่ยุคก่อนจนถึงปีล่าสุดนี่ก็คือเสื้อแข่งปี 2020 อย่างที่บอกไปว่าเนี่ยชายเสื้อจะมีนี่อย่างงี้เห็นไหม นี่ ก็จะใช้แบบขวดพลาสติกมารีไซเคิลแล้วก็ทำเป็นวัสดุขึ้นมาถักทอให้เป็นเสื้อแล้วก็นี่เป็นครบรอบ 10 ปีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ใช้ผ้าที่ถูกทอขึ้นจากหมู่บ้าน 7 หมู่บ้านในจังหวัดบุรีรัมย์นี่บุรีรัมย์ FC นะแล้วก็ขยับมาเป็นบุรีรัมย์ PA และสุดท้ายพอ 2012 เนี่ยเขารวมกันบุรีรัมย์ FC กับบุรีรัมย์ PA ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพราะว่า 2 รวมเป็น 1 ก็คือความเป็นยูไนเต็ด Unite ก็คือรวมกัน นี่ ส่วนนี้ก็ ท่านประธานสโมสร ไม่ใช่มึง นี่ ลุงเนคุณเนวินที่ชอบนี่ ส่วนคนนี้ก็เป็นประธานบริษัทของเราเอง อย่าลืมโบนัสหนูนะคะปีนี้นะคะ
แบบว่าเล่นสไนเดอร์
ส่วนคนนี้นี่โคตรโหด โหดมากดิโอโก้หลุยส์ซานโตยิงให้บุรีรัมย์รวมทั้งหมด133ประตูและนี่คือเสื้อตัวที่ฉลองประตูที่100ของเขาฟรังก์อาเชมปงเยาวชนเป็นดาวรุ่งที่ย้ายมาตอนนั้นนะ สุดท้ายไปอยู่กับอันเดอร์เลชแล้วก็เล่น UCL ด้วย away team ห้องทีมเยือนและดูนะดูความเขี้ยวความแบบจิตวิทยาของบุรีรัมย์นะดูกองเชียร์และเป็นกองเชียร์จริงๆนะที่เขาถ่ายแล้วก็เอามาแปะเนี่ยดูดินี่คือความแบบไซโคนิดหน่อย แล้วก็ที่นั่งก็จะเป็นอย่างนี้ tactic board อยู่นี้ก็คือเป็นกลยุทธ์ของทุกทีมซึ่งในอังกฤษหนักกว่านี้นะในอังกฤษบางทีมแบบเปิดประตูปุ๊บชน
คนละวิธีเนาะ
tactic board เลยคือเหมือนแบบว่าให้โค้ชแบบทำงานยากอะไรเงี้ยแต่นี่ก็ถือว่ามาตรฐานสูงมาก ตอนนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งไอดอลของเด็กๆเลย ตั้งแต่ยุคซุปเปอร์จิ๋วเจ๊ดำทันตอนนู้นเลยอยู่กับพี่ซุปสวัสดีจ้ะพี่ซุป
สวัสดีครับเจ๊ดำครับ
ยังดูหนุ่มยังดูเด็กอยู่เสมอเป็นเพราะพี่ซุปทำรายการกับเด็กป่ะฮะ
ขอบคุณมากโอ้นี่ก็โตขึ้นเยอะแล้วครับดูรูปเก่าๆนี่โตขึ้นเยอะ
แต่ก่อนจะใส่แว่นแล้วก็แบบมีเสื้อกั๊กอะไรอย่างงี้นะปัจจุบันก็ยังทำรายการอยู่ตอนนี้มีกี่รายการจ้ะพี่ซุป
ครับ ตอนนี้ก็ที่พี่เป็นพิธีกรเองก็จะมี Super Ten และ Super 100 ครับสองรายการ
ซึ่งก็ยังคงเป็นการสร้างแรงบันดาลใจอยู่เสมอ
ก็เน้นเรื่องนี้เลย
เน้นเลย
เน้นเรื่องนี้เลยเพราะว่าเราอยากจะแบบเปิดพื้นที่ให้เราได้เห็นคนเก่งในบ้านเราแล้วก็ได้เห็นเรื่องราวชีวิตได้เกิดแรงบันดาลใจกับผู้ชมนี่เป็นความตั้งใจ
จะ เป็นแบบเป็น policy เป็นเขาเรียกเป็นนโยบายของพี่ซุปเลย
เป็นความตั้งใจ
ตั้งแต่กี่ปีแล้วพี่ซุป ตั้งแต่ซุปเปอร์จิ๋วตอนนู้นอ่ะ
ปีนี้ขึ้น34
แก่กว่าเจ๊เจ๊เพิ่ง26เองปีนี้
<laughs> จริงๆใช่ไหม
ทีนี้ถ้าถามพี่ซุปว่าการสร้างแรงบันดาลใจในมุมของการเป็นพิธีกรการเป็นเจ้าของรายการมีอะไรอยากแนะนำน้องๆหรือว่าเยาวชนที่แบบรักในกีฬารักในฟุตบอลอะไรเงี้ยพี่ซุป
ครับ พี่ว่ามันเป็นเรื่องของการค้นหาตัวเอง ค้นหาตัวเองแล้วก็มองหาแบบอย่างที่เราชื่นชมแล้วก็มันจริงๆสิ่งที่จะกังวลแล้วก็มักจะบอกกับทุกคนว่าอย่าไปเปรียบใครกับใครเวลาพ่อแม่ดูว่าทำไมเราไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้อย่างเงี้ย
จ้ะ คนนี้เก่งกว่าทำไมลูกบ้านนู้นเป็นอย่างนี้ลูกบ้านนี้ไม่เป็น
ไม่จำเป็นแล้วไม่จำเป็นว่าเขาเก่งเรื่องนี้เราต้องเก่งเรื่องนั้น
จ้ะ
คือพี่ว่าให้มองหาสิ่งที่เรามีความสุขในตัวเองสิ่งที่เราทำได้ดีสิ่งที่เราทำแล้วเราภูมิใจในตัวเอง
แล้วก็ happy มีความสุขไม่เดือดร้อนใครด้วย
ใช่มัน เช่นเราเห็นคนเล่นกีฬาแต่เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเด่นเรื่องกีฬามันอาจจะเป็นเรื่องอื่นนะแม้กระทั่งที่สุดอะท้ายที่สุดพี่ค้นพบว่าไอการที่เรียกว่าเป็นความสามารถในคนนะเช่นคนที่ไปอยู่ที่ไหนใครก็รัก ไปอยู่ที่ไหนก็เป็นที่เอ็นดูอันนี้ก็เป็นทักษะอย่างหนึ่ง
ถ้างั้นเดี๋ยวต้องขอเรื่องนี้จากพี่ซุปเลยเพราะว่า
ซึ่ง อ่ะ
มีแต่เด็กๆมีแต่คนรักพี่ซุปไงเดี๋ยวต้องแนะนำน้องหน่อยอันนี้
ไม่พี่แค่จะพยายามอธิบายว่าอย่าไปพยายามคาดหวังว่าจำเป็นต้องมีเหมือนใครหรือเรามีอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ว่าก็พยายามเปิดตัวเองให้ได้เจอโลกที่กว้างขึ้นเพื่อจะได้ค้นหาสิ่งที่
อ่า จ้ะ อืม
มันเป็นพลังแฝงที่ซ่อนอยู่ในตัวเราซึ่งพี่ว่าอันนี้เป็นหน้าที่ผู้ใหญ่
อ่า
พาเด็กๆไปเจอสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนี้โดยที่ไม่พยายามไปเค้นหรือว่าไปคาดหรือว่าไปเทียบเนี่ยอันนี้สำคัญเพราะว่าไม่งั้นจะยิ่งทำให้แบบเขาอาจจะเกิดความรู้สึกที่ต่อต้าน
ไปเจอเนาะ ให้เขาได้เห็นได้รู้ อืมจ้ะ อ๋อโอเค
ว่าเขาก็ไม่ได้อยากหรือเขารู้สึกไม่สนุกกับมัน
อันนี้เป็นมุมหนึ่งที่แบบผู้ใหญ่ในรุ่นพี่ซุปเข้าใจได้ดีมากๆเพราะว่าคลุกคลีอยู่กับเด็กมาแต่ตั้ง30 กว่าปีเนาะ
เราก็พยายามศึกษาแล้วก็
จ้ะ
จับประเด็นนะว่าอะไรคือน่าจะดีน่าจะมีประโยชน์แต่ถ้าถามว่าในวันแรกก็รู้เลยไหมก็ไม่รู้
อืม อ่า <laughs> ต้องฝึกฝนต้องเรียนรู้มาเช่นเดียวกัน
ครับ
แล้วอย่างกรรมการในรายการนี้พี่ซุปเลือกมายังไงหรือว่า commentator มีคนหนึ่งชื่อป๋องกพลเนี่ยเลือกเขามาหรือเขามาผลักดันเราไหมรายการเขาชอบอ้างว่าเป็นเรือจ้างแบบ
พี่ป๋องอ่ะ พี่ป๋องอ่ะคนจะอำแกเยอะแต่ถ้าเราสังเกตดีๆพี่ป๋องคือคนที่พี่พูดเมื่อกี้
เออ เอ้าอยู่ที่ไหนคนก็รัก
คือคนที่อยู่ที่ไหนคนก็รักสังเกตไหม
โอ้จริง
เขาอยู่ที่ไหนก็จะเป็นมวลที่ทำให้1กับ2รวมกันได้
อ่า
A กับ B อยู่กันได้แล้วทุกคนก็จะพร้อมอำแกแหย่กันแล้วแกก็จะไม่โกรธแกก็จะมีใช่แกจะทำให้เรื่องราวต่างๆมันไหลลื่น
แกก็ไม่โกรธแกก็มีความสุข อ๋อ คือเรื่องอื่นเนี่ยของแกไม่ดีเลยแกดีเรื่องนี้ถูกไหม
แค่ดีหลายเรื่องแต่พวกเราไปเห็นเรื่องอื่น พี่มองเห็นเรื่องดีพี่มองเรื่องดีพี่มองว่า
เนี่ยพี่ซุปน่ารักมาก
พี่มองว่าแกแบบแกให้กำลังใจเด็กตลอดเวลาแกมีแง่มุมที่ชื่นชมนะแกมีลูกยังเล็กอยู่ใช่ไหมแกมาแกก็จะรู้สึกว่าทำไงที่ลูกแกจะได้อย่างนั้นอย่างนี้บ้างหรือทำไงคือแกมีเหลี่ยมมุมที่น่าสนใจแต่ถ้ามองในความว่าส่วนผสมในรายการพี่ว่าแกมี
อ่า อืม อ่าใช่ อือฮึ
character ที่ทำให้เรื่องราวมันไหลลื่นเพราะว่าในความเป็นรายการเราสิ่งที่เราคิดอยู่ตลอดเวลาคือว่าเด็กคนหนึ่งนะอายุ7ขวบ8ขวบหรือผู้ใหญ่ที่มาจากต่างจังหวัดเนี้ยเขาจะมาอยู่ตรงนั้นแล้วเป็นตัวตัวเองได้ยังไง
นี่ จ้ะ อืม จ้ะ ต้องมีคนที่แบบไปคอยแบบ
บรรยากาศ
ขุดเขาคอยแบบให้กำลังใจเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่พี่ว่าบรรยากาศสำคัญดังนั้นในรายการก็พยายามจะทำให้เขาเป็นตัวตัวเองที่สุดแล้วก็สร้างบรรยากาศให้เขารู้สึกสบายที่สุดคือบอกกับน้องทีมงานว่าอะไรที่เป็นตัวตนของคนที่อยู่ข้างล่างเวทีหน้าที่ของเราคือเขาจะต้องขึ้นมาอยู่บนนั้นแล้วเป็นแบบนั้นให้ได้และให้เขารู้สึกภูมิใจที่สุดในวันนั้น
อืมจ้ะ อ่าโอเค อ่า อ่า
การที่เขาออกรายการเราเขาจะต้องเป็นวันที่เขาดีที่สุดวันหนึ่งในชีวิตเราต้องช่วยทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเป็นหน้าที่เราดังนั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในรายการหรือว่าคนที่เป็นส่วนผสมในรายการก็เป็นองค์ประกอบที่ทำเพื่อเพื่อร่วมรายการ
จ้ะ ยอดมาก อ่าแล้วถ้าเกิดวันเนี่ยหลังจากนี้เกิดพ่อป๋องก็ไปพูดโอ้ยซูเปอร์เทนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาเป็นคนผลักดันเขาเป็นเรือจ้างพี่ซุปจะมีอะไรจะบอกกับเขาไหมฮะเขาดูรายการช่องเจ๊ดำบ่อยมากเลย
พี่ป๋องก็มีส่วนสำคัญจริงๆครับถ้าเราไม่มีพี่ป๋องเราก็ไม่มีวันนี้
โอ้
เราก็ต้องพูดตรงๆว่าถ้าไม่มีพี่ป๋องเราก็ไม่มีวันนี้
เนี่ย เนี่ยพี่ซุปแบบไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็ยิ่งเอาใหญ่เลยทีเนี้ย
ซึ่ง ไม่แต่วันนี้ที่เรามีเนี่ยถ้าไม่มีพี่ป๋องเราอาจจะดีกว่านี้ หรือเราอาจจะไม่ดีเท่านี้แต่เผอิญว่าเราภูมิใจกับวันนี้ไงเราก็ต้องขอบคุณที่มีพี่ป๋อง
อ๋อโอเค โอเคโอเค เป็นปลายเปิดไป
ใช่
ให้เขาไปคิดต่อเอง
ใช่
โอเค เอาฝากติดตามด้วยพี่ซุปวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากจ้ะพี่ซุปขอบคุณจ้ะโอ้โหได้เจอสักที
ขอบคุณมากครับเจ๊ดำครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้เจอสักทีขอสั้นๆพี่อุ้มนิดเดียวไม่เยอะ โอเคอยู่กับพระเอกของเราแล้ว
โอ้พระเอกเลยเหรอสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โก๋อุ้มธีราธรบุญมาทันสวัสดีจ้าพี่อุ้ม พี่อุ้มนี่ก็เป็นรุ่นน้องเจที่อัสสัมธนด้วยคุยกันใน IG ใน Facebook อยู่บ่อยๆนะ TikTok ด้วย
ใน TikTok นะเห็นเจ๊ดำ
อุ๊ย
ไลฟ์ใน TikTok บ่อย
วันนี้พี่อุ้มเราเนี่ยเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของเด็กยุคนี้มากๆเลยหนึ่งเรื่องที่ดำยังคิดแล้วยังซึ้งยังแบบว่ายังอินอยู่เลยก็คือแชมป์เจลีกกับการไปตามฝันที่ญี่ปุ่นพี่อุ้มมีอะไรอยากบอกน้องๆไหมคนที่มองเราเป็นแบบ
ครับ ครับ
role model เลยอะ
ก่อนอื่นเลยผมก็อยากให้น้องๆที่มีความฝันที่จะเป็นนักฟุตบอลนะครับก็มุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกซ้อมในแต่ละวันครับแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองมองผมหรือว่ามองชนาธิปหรือพี่มุ้ยหรือคนอื่นๆเป็นไอดอลได้แต่ว่าอย่าคิดว่าจะเก่งแค่เขาต้องเก่งกว่าพวกคนพวกนี้ขึ้นไปเพราะว่าเราก็ต้องการคนที่เขาเรียกว่าอะไรม
จ้ะ ศักยภาพที่เหนือกว่าแบบ
ีศักยภาพมีคุณภาพที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิม
เพื่อที่จะพาทีมชาติไทยเราไปให้ไกลกว่าเดิมอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ถ้าเรามองว่าอยากเก่งแบบธีราทรชนาธิปหรือธีรศิลป์หรือว่าคนอื่นๆแค่นี้มันก็ยังไม่พอ
อ๋อเราเคยมีแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เรายังไม่พอมันต้องขึ้นไปอีกเราก็อยากให้แบบน้องๆที่กำลังจะขึ้นมาใหม่หรือว่าสนใจที่จะเล่นฟุตบอลอาชีพอะไรเงี้ยเพราะว่าบอลฟุตบอลอาชีพมันก็เลี้ยงครอบครัวได้
นี่
ครับก็
เลี้ยงครอบครัวได้แล้วเราก็เป็นคนรักครอบครัวด้วยถูกไหม
ใช่ก็ <laughs> ครับแล้วก็ตั้งใจครับตั้งใจแล้วก็เชื่อฟังในโค้ชพยายามพัฒนาอยู่ตัวเองอยู่ตลอดเวลานี่สำคัญครับแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีครับ
จ้ะ สิ่งหนึ่งที่เห็นจากพี่อุ้มเลยคือความเป็นมืออาชีพกับการที่อยู่ที่ญี่ปุ่นพี่อุ้มอะไรที่มันแบบทำให้เรารอดมาได้ใช้คำนี้แล้วกันแบบภาษาบ้านๆเลยทำไมเราถึงรอดมาได้เพราะตรงนั้นนี่แบบโอ้โหแบบเสือสิงห์กระทิงแรด
ก็ ใช่ครับก็ส่วนหนึ่งเลยจริงๆก็ต้องขอบคุณพี่มิวนะครับที่เป็นล่ามของผมก็พี่มิวนี้ช่วยในการ
เป็นคู่คิดเลยนะ
ใช่ครับช่วยในการปรับตัวในเวลาที่อยู่ที่ญี่ปุ่นแกอยู่ญี่ปุ่นนานแล้วก็แกมีเขาเรียกว่าอะไรคำพูดที่มีความนอบน้อมให้ผมเข้าหากับคนญี่ปุ่นได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยก็
อ๋อปรับตัวง่ายขึ้น
ใช่ปรับตัวง่ายขึ้นทำให้คน ที่ญี่ปุ่นเอ็นดูเรามากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็คำพูดของพี่มิวมันช่วยเราในการปรับตัวได้อะไรเงี้ยแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็ต้องสู้กับคนญี่ปุ่นให้ได้ไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะลงไปเล่นใน11 คนแรกของทีมได้อะไรเงี้ยเพราะว่าที่ญี่ปุ่นถ้าคุณไม่ได้ลงคุณก็จะได้รับแค่เงินเดือนอย่างเดียวโบนัสคุณไม่สามารถไปแบ่งกับคนอื่นได้
อ่า อ่า ถูกต้องใช่ไหม
แค่จะแบบได้เงินแค่ในส่วน
ก็เหมือนไม่มีส่วนกับเขาเอาง่ายๆมีส่วนแค่ซ้อมแค่อะไรว่าไป
ใช่ใช่คุณก็จะไม่ได้ใช่ใช่ครับ อันนั้นก็คือสิ่งสำคัญเลยเพราะว่าถ้าคุณไม่ดิ้นรนถึง พี่ต้องสังเกตพวกคนญี่ปุ่น
จ้ะ จริงจริงจริง
ที่เขาอันนี้เขาดิ้นรนเพื่อที่จะเป็น
มากมาก
11คนแรกไปเมืองนอกเป็น11คนแรกของทีมนี้ไป้เมืองนอกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องถีบตัวเองขึ้นไปเพื่อที่จะไปติดทีมชาติญี่ปุ่น
โอ ก็เป็นแนวคิดที่แบบน่าสนใจเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ฝากน้องๆทุกคนด้วยที่ดูพี่อุ้มเป็นตัวอย่างนะเอาให้เก่งกว่าธีราทรไปเลยเอาให้เก่งกว่าโกอุ้มไปเลย
ใช่ครับ เอาให้เก่งกว่าเอาให้เก่งกว่า หลายๆคนครับ
ทั้งชนาทิพย์ธีราทรธีราทรธีรศิลป์อย่างธีรเทพได้ไหมธีรเทพรีซอร์ได้ไหม
ทั้งผมด้วยแล้วก็ ธีรศิลป์ ธีรเทพได้ครับพี่สอนว่าเก่งไป
ได้นะได้เหรอ ช่วงหลังไม่ค่อยได้นะ
<laughs>
เอาทีนี้ช่วงท้ายๆติดตามพี่อุ้มทางไหนได้บ้างฝากช่องเจ๊ดำได้เลยจ้ะ
ครับก็มี Facebook ครับธีรทรครับแล้วก็ Instagram ธีรทรเท่านั้นครับก็
แล้วทีมอีสปอร์ตคุณนะ
ทีมอีสปอร์ตก็ธีรทรไปครับเขาทำเล่นๆให้กับน้องอยากทำครับก็
ช่วงหลังอีนี่ภาคอยู่นะ FC ออนไลน์นะเขาไปรอบลึกๆตลอดนะช่วงหลังเข้ารอบลีกตลอดนะ
เอาลอง ก็มี ครับน้องมาขอให้ มาขออยู่อยากใช้ชื่อทีมธีราทรไฟมี FC ออนไลน์มาอยู่
เฉียบมากเอาไปติดตามโก๋อุ้มด้วย
ครับผม
น่ารักมากๆเป็นกำลังใจให้เสมอขอพระเจ้าอวยพรจากพี่อุ้มจ๋าขอบคุณจ้าเย้
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวให้พี่อุ้มเลือกให้เราหน่อยมีนักเตะ 2คนเลือกไปตลอดทางเหมือนเดิมนะแต่อันนี้เป็นต่างชาติพี่อุ้มไม่มีปัญหาเลยสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เลยคาฟูหรือฮาเวียร์ซาเนติ
ได้ครับ ครับพี่ ได้ครับ ได้ครับ ฮาเวียร์ซาเนติครับ
ฮาเวียร์ซาเนติหรือเซกิโอรามอส
ซาเนติครับ
ซาเนติหรือแกรี่เนวิล
ซาเนติครับ
ซาเนติหรือลิลิองตูราม
ซาเนติครับ
เฮ้ย ซาเนติหรือฟิลิปหัวหมากแฮ่ฟิลิปลาม
ฟิลิปลามฟิลิปลามครับ
ฟิลิปลามอุ้ยเปลี่ยนแล้วเว้ยเฮ้ยฟิลิปลามหรือดานิเอลเวส
ดานิเอลเวสครับ
อุ้ย ดานิเอลเวสหรือกาเลสปูโย
ปูโยครับ
อุ้ยปูโยหรือเจมี่คาราเกอร์
โอ้ปูโยแน่นอน
<laughs> ปูโย หรือปาตริสเอฟรา
เอฟล่าครับ
อุ้ย เอฟราหรือแอชลีโค
แอชลีโคครับ
แอชลีโคหรือธีราทรบุญมาทัน
โอ้ ธีราทรครับ
เย้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้าพี่อุ้ม แฮ่เป็นไง สนุกละสิ เจ๊ดำนำพามาบุรีรัมย์ขอบคุณด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างที่พาเจ๊ดำแล้วก็แจ๊บสปอร์ตให้ดี69แล้วก็โปรดิวเซอร์แป้งมาถึงบุรีรัมย์เรื่องราวเยอะแยะแรงบันดาลใจความท้าทาย challenge การเล่นเกมไปดูได้วันที่ 18 สิงหาคมนี้นะจ๊ะทุกคนนะอย่าให้รอดนะเอ้าฝากติดตามของเจ๊ดำด้วยทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้กดไลค์กดแชร์ subscribe ไว้ทุกช่องทางแล้วกันนะจ๊ะส่วนวันนี้เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินเด็ดๆที่บุรีรัมย์แล้วตามนี้อ่ะพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะไปเว้ย